เป็นการแนะนำในการปฏิบัติพระกรรมฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันนี้ ถือว่าเป็นการแนะนำในอันดับต้นสุด เพราะว่าเกณฑ์แห่งการสอน ในครั้งแรกต้นๆจริงๆเราสอนกันแบบมา คือสอนทั้งแบบสุขวิปัสสโก เตวิโช ชระพิญโย ปฏิสัมมิทัปปโต เป็นอันว่าเราสอนกันไม่จำกัด มีการกำหนดในการปฏิบัติของบรรดานักปฏิบัติทั้งหลาย ก็ย่อมจะเป็นของลำบากอยู่มาก ไม่ว่าเป็นการยากแก่การที่จะเลือกเฟ้น การที่จะเลือกการปฏิบัติจริงๆก็เป็นการหนักใจเพราะว่าบางท่านก็ไม่ทราบว่าจะเอาจุดไหนกันแน่ มีการสอนคราวนี้จะได้เริ่มต้นในส่วนของสุขาวิปัสสโก ถ้าส่วนของสุขาวิปัสสโกผ่านไปแล้ว ก็จะสอนในขั้นเตวิโช ชละพิญโย ปฏิสัมภิทัปปโต ทั้งนี้เพื่อท่านทั้งหลายได้เลือกสายการปฏิบัติเอาตามชอบใจ แต่ในอันดับแรก ทุกท่านก็ควรจะทราบอารมณ์ของจิต ในการที่จะเข้าสู่ ความเป็นผู้มีจิตบริสุทธิ์เป็นอันดับไปในสายของสุขวิปัสสโกเสียก่อน เมื่อสายสุขวิปัสสโกนี้เป็นสายพื้นฐานของการของระดับจิตที่พึงละ ส่วนเตวิโชชละพิญโยปฏิสัมภิทัปปโตนั้น เป็นการปฏิบัติเนื่องด้วยกีฬาสมาธิ จึงจะถือว่าไม่ใช่หลักฐานใหญ่ในการปฏิบัติ เพราะสายแห่งการบรรลุจริงๆย่อมมีอารมณ์จิตเสมอกัน นั่นก็คือมีอารมณ์จิตในขั้นสุขวิปัสสโก ตามที่กล่าวมาแล้วในตอนหัวค่ำว่าเวลานี้มีพระหนุ่ม บวชเมื่ออายุครบ แล้วก็สามารถ เข้าสมาบัติได้ถึงเจ็ดวัน อย่างนี้ท่านเรียกว่านิโรธสมาบัติ แต่หากว่าเป็นการบังเอิญ ที่ท่านจะเข้าถึงฌานโลกี แล้วก็สามารถอดข้าวอดน้ำได้ถึงเจ็ดวันอันนี้ก็เป็นการนอกเหนือตำรา ถ้าตามตำราจริงๆคนที่จะเข้าสมาบัติได้ถึงเจ็ดวัน หรือสิบห้าวัน โดยไม่แตะต้องกับอาหารการบริโภคอย่างใดเลย แล้วก็อยู่ได้เป็นปกติ ตามแบบปฏิบัติที่ท่าน กล่าวกันมา ก็หมายได้ว่าท่านผู้นั้นจะต้องเป็นพระขั้นปริสัมภิทาญาณ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปริสัมภิทาญาณนี้จะเข้าถึงได้ ก็ต่อเมื่อท่านผู้นั้นเข้าถึงพระอนาคามี คือต้องตั้งแต่พระอนาคามีขึ้นไป จึงจะสามารถเข้า นิโรธสมาบัติหรือเป็นปริสัมภิทาญาณได้ แต่ว่าสำหรับพระองค์นี้ที่มีอายุพรรษาเพียงสี่พรรษา เมื่อเข้าสมาบัติได้ถึงเจ็ดวัน ผมจะไม่พยากรณ์ว่าท่านเป็นพระปริสัมภิทาญาณ เพราะว่าไม่ใช่วิสัยที่จะพยากรณ์ได้ที่พูดไปแล้วเมื่อกี้พูดตามตำรับหรือตำราที่เราสั่งสอนกันมา แต่ถ้าว่าเวลาได้สนสั่งสนทนากันข้ากับท่านท่านมีอายุพรรษาเพียงสี่พรรษา จัดว่าเป็นพระเด็ก แล้วก็มีปฏิปทาถูกต้องตามแบบฉบับทั้งหมด ศึกษากับครูบาอาจารย์พอมีความเข้าใจ อยู่ในวัดก็หาทางฝึกฝนในด้านการสงัด เวลามีภารกิจขึ้นมาก็ทำทุกอย่างตามหน้าที่ของพระลูกวัดพระในพระสงฆ์และพระพุทธศาสนา เมื่อยามว่างก็หาจุดสงัดไปที่ปฏิบัติสมณธรรม ก็เรียกกันว่าได้ทั้งคันถธุระและวิปัสสนาธุระ ท่านนักปฏิบัติแบบนี้ทำตนถูกต้อง เพราะว่าการปฏิบัติถ้าไม่มุ่งการเคลื่อนไหว จะรักษากำลังจิตแต่เฉพาะไปนั่งสงบสงัดในที่เดียว ก็ตอบกันได้เลยว่าเอาดีได้ยาก ทั้งนี้เพราะว่าไม่มีการสัมผัสกับอารมณ์ภายนอก จิตใจยังไม่แน่วแน่พอ เวลาที่อยู่ในที่สงัด อาจจะคิดว่าเด่นอาจจะคิดว่าดี แต่พอมากระทบกระทั่งกับอารมณ์ภายนอกเข้าที่ไม่พอไม่พอใจอารมณ์จิตก็หวั่นไหวง่าย ทั้งนี้ถ้าจะเทียบกับนักมวยหรือนักรบ นักมวยฝึกมวยซ้อมมวยยังไม่ทันขึ้นชกบนเวที นักรบเมื่อฝึกวิชาอาวุธได้ดีมีความคล่องแคล่ว ก็คิดว่าตัวเป็นเอกในโลกมันยังใช้ไม่ได้ ดีไม่ดีไปถูกผู้ชำนาญการที่มีการฝึกอาวุธ อันดับปลายแต่จะเชี่ยวชาญในการรบเชี่ยวชาญในการขึ้นเวทีก็อาจจะแพ้เขาได้ง่าย เพราะว่าลีลาของตัวไม่มีการสัมผัสจริง ข้อนี้มีประมาณชั้นใด นักปฏิบัติพระกรรมฐานก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าจะมานั่งก้มหน้าก้มตาอยู่แต่ในที่สงัดแห่งเดียวจะไม่เคลื่อนไหวทำอะไรเสียเลย แล้วก็ทนงตนว่าเป็นคนดีอันนี้ยังใช้อะไรไม่ได้เลย ดีจริงๆต้องมีการสัมผัสทุกอย่างและจิตทรงอยู่ กระทบกระทั่งกับการงานกระทบกระทั่งกับความเหนื่อยยากกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่ไม่พอใจ แต่ว่าทรงจิตวางเฉยไว้ได้โดยถืออุเบกขาเป็นสำคัญ อดกลั้นอยู่ในกำลังจิตไม่แสดงอาการออกมาข่มจิตไว้อยู่ แต่ว่าดีเพียงแค่นี้องค์สมเด็จพระบรมครูก็ต้องกล่าวว่ายังไม่พ้นนรก เพราะว่าไปอารมณ์อดกลั้นประเดี๋ยวมันก็พัง ถ้าอารมณ์จะดีจริงๆมันต้องไม่อดกลั้นต้องปล่อยกันไปเลย เมื่อการที่จะปล่อยไปเลยนี่ก็ต้องอาศัยการสัมผัสเป็นสำคัญ คือคลุกเคล้าอยู่กับอารมณ์ที่ชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง กับความเหน็ดเหนื่อย กับความหนาวความร้อนความอด หมายความว่าความไม่สมบูรณ์ในอาหาร ต้องสัมผัสทุกอย่างแบบนี้แล้วก็จิตทรงตัว เมื่อจิตทรงตัวได้โดยที่มีอาการไม่ต้องอดใจ อารมณ์ใจเป็นไปตามปกติถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา การสัมผัสกับอาการเป็นทุกข์ทางกายไม่มีความหวั่นไหวของจิต การสัมผัสกับวาจาที่ไม่เป็นที่ถูกใจ ไม่มีอารมณ์หวั่นไหวไปตามวาจานั้นอย่างนี้จึงจะเริ่มใช้ได้ ท่านทั้งหลายจะลืม ว่าผมใช้คำว่าเพิ่งจะเริ่มใช้ได้ ไม่ใช่ว่าใช้ดี เมื่อการที่จะปฏิบัติอย่างนี้ได้เราก็ถือกันสายเดียวพอ นั่นก็คืออารมณ์ไม่ฟุ้งซ่าน คำว่าอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านนี้ไม่ใช่ว่าจะใช้อารมณ์ปักอยู่เฉพาะในฌานแน่วแน่ตลอดไป นี่เรียกว่าลืมหูลืมตาไม่ได้นั่งหลับตาทรงตัวแน่ว แน่นสนิทอันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกัน อาการอย่างนี้ไม่ใช่อาการของบุคคลผู้ทรงความดี นั่นยังเป็นอารมณ์ข่มจิตอยู่ ที่เรียกว่าวิคัมพนะประหาร ไม่ใช่สมุจเฉทประหาร วิคัมพนะประหารแปลว่ากดใจเข้าไว้ความจริงมันไม่พอใจ แต่ว่าไม่ทำการเคลื่อนไหวทำไปอารมณ์สงบแต่ความจริงจิตไม่สงบ ความดิ้นรนของจิตในความไม่พอใจยังมีอยู่ แต่ถ้าว่าข่มใจไว้โดยเฉพาะ ถ้าเผลอเมื่อไรกำลังใจประเภทนี้ก็พังเมื่อนั้น มีใจดีจริงๆมันก็ต้องปล่อยใจกันได้เลยแบบสบายๆคนพูดดีหรือคนพูดชั่วเราไม่สนใจ ไม่มีความหมายสำหรับเรา เราถืออย่างเดียว เอกคตารมณ์ แล้วเบกขารมณ์ สามารถตัดอารมณ์ที่มาเข้ามากระทบเป็นความไม่พอใจเสียได้ด้วยจิตสงัดจากกิเลส ก็หมดเรื่องกัน นี่ถ้าพูดเพียงเท่านี้นะ นักปฏิบัติอันดับดีเขาเข้าใจ แต่ถ้าว่าท่านนักปฏิบัติ ที่สักแต่ว่าเป็นการปฏิบัติ ทำตามเขาสักแต่ว่าทำอันนี้ไม่เข้าใจ ทำไมจึงว่าอย่างนี้ก็เพราะว่าสำนักของเราเนี่ยเรียนกันตั้งแต่ขึ้นต้นแล้วก็จบจบแล้วก็ขึ้นต้นใหม่ สำหรับตำราของเราก็มีครบเสียงสำหรับฟังก็มีครบ แต่ใครทำอย่างนี้ได้บ้าง อารมณ์ที่ร่วงละเมิดแห่งกิเลสโลภะความโลภราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลง ซึ่งเป็นรากฐานใหญ่ของกิเลส เราสามารถจะระงับได้แล้วหรือยัง ถ้ายังก็มาพิจารณาดูตัวเราว่าเราปฏิบัติมาแล้วกี่ปี แค่พระสงวน มีพรรษาย่างเข้าสี่ สามารถทรงความดีชั้นเลิศได้ท่านมีอะไรบ้าง มีมือกี่มือ มีเท้ากี่เท้ามีปากมีจมูกมีหูมีตาเท่าไหร่ ทำไมจึงทำได้ นี่ปฏิปทาของท่านก็เหมือนกับปฏิปทาของทุกท่านที่เข้าถึงธรรม นั่นคือรับฟังเพียงแค่เล็กน้อยแล้วก็ฝึกให้ได้ตามระดับ นี่อันดับแรกที่เราจะฝึก เราก็ควรมาจับกันตัวสำคัญคืออารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต เราแก้อารมณ์ฟุ้งตัวเดียวก็เป็นพระอรหันต์ได้ นี่แก้กันไปแก้กันมาก็แก้ตัวฟุ้งตัวเดียว อารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตการแก้อารมณ์ฟุ้งซ่านนี่ไม่ใช่อารมณ์ปักอย่างเดียวเป็นอารมณ์คิดก็มี แต่สำหรับวันนี้จะขอเบื้องต้นมาใช้ ตามที่ตำรับตำราทั้งหลายท่านสอนบอกว่า จงใช้กำหนดลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่ว่าหายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ เพียงเท่านี้ถ้าเราสามารถทำได้ เราก็สามารถจะชนะอารมณ์ฟุ้งซ่านได้มันเป็นของไม่ยากสำหรับบุคคลที่เอาจริง เรียกว่าบุคคลที่เอาจริงและบุคคลที่เอาดีเนี่ย เขาก็สามารถเอาข้างล่างสิ สามารถจะชนะอารมณ์ได้แต่ถ้าว่าท่านอะไร กำลังใจของใครที่ไหนจะมีความเข้มแข็งอย่างนี้บ้าง ถ้าจะว่าไม่มีเขาก็มีกันเยอะแล้ว ถ้าจะว่ามีเสียทั่วไปมันก็มีไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะคนที่มีใจจริงหายาก สักแต่ว่าจะพูดว่าปฏิบัติสักแต่ว่าจะมีความรู้สึกว่าตัวดีอย่างนี้หาง่าย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่านี่ผมพูดตรงไปตรงมา เพราะต้องการคนดีจริงๆต้องการมักนักปฏิบัติที่เข้าถึงความดีจริงๆไม่ใช่สักแต่ว่าครูกูลทูสโก ปฏิบัติเพื่อไปจบชาวบ้านหาลาภหาผลหาคนเคารพนับถือ นักปฏิบัติแบบนี้ไม่ต้องการ มีการกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกเป็นของไม่ต้องลงทุน เราจะนั่งอยู่ก็ดีเราจะยืนอยู่ก็ดีเราจะเดินอยู่ก็ดีเราจะนอนอยู่ก็ดี เราทำกันได้ทุกเวลา แล้วก็ใช้เวลาสั้นๆเอาชนะจริงๆสักสองสามนาทีบังคับไว้แล้วบังคับอารมณ์ใจว่าสิบคู่นี้เราจะไม่ยอมให้จิตนึกถึงเรื่องอื่น ถ้าว่าเอิญมันมีอารมณ์แทรกเข้ามาจริงๆเราตั้งต้นมันสมัยให้มันเข็ด แค่สิบรอบของลมหายใจเรียกว่าเรียกว่าสิบคู่ ถ้าดีไม่ได้จะไปดีตรงไหนกัน ต้องทำความรู้สึกไว้เสมอว่านั่นเราเลวเต็มที เพียงแค่อารมณ์เพียงเท่านี้ระยะเวลาเพียงเท่านี้เราทรงอยู่ไม่ได้ นี่เป็นวิธีหนึ่ง ที่เราจะสามารถเอาชนะความฟุ้งซ่านของจิตได้ นี่วิธีที่สองพระคณาจารย์ทั้งหลาย ท่านแนะนำให้ใช้คำภาวนา เพราะคำภาวนานี่เป็นเครื่องผูกใจ ส่วนใหญ่ ในระยะแรก ท่านจะให้ภาวนาว่าพุทโธ ทั้งนี้เพราะว่าคำว่าพุทโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน เป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ อย่างหนึ่ง และอย่างหนึ่งเป็นคำภาวนาที่ง่ายสั้นและสบาย เพราะว่าคำว่าพุทโธ เป็นถ้อยคำง่าย สั้น เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุท เวลาให้ใจออกนึกว่าโธ ถ้าทรงอารมณ์อย่างนี้ก็ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่น ถ้าคิดอย่างอื่นก็ใช้ไม่ได้การควบคู่ลมหายใจกับคำว่าพุทโธเป็นของง่าย แล้วก็เป็นอาการสะดวก นั่งอยู่ รู้ลมหายใจเข้านึกว่าพุท รู้ลมหายใจออกนึกว่าโธ รู้เฉยๆไม่ใช่บังคับอารมณ์ ให้หนักให้เบา ให้ยาวให้สั้นไม่ใช่บังคับลมหายใจ เป็นแต่เพียงว่ารู้อยู่เท่านั้นเอาแค่รู้ ใหม่ๆการใช้อานาปานุสติกรรมฐาน จะมีสภาพเหมือนคล้ายกระบุงครอบเท่าว่าอย่างนั้น มันมีความอึดอัดเพราะเราไม่เคยบังคับมันมาบังคับมันเข้าแต่ความจริงการเข้าไปบังคับแบบนั้นมันไม่ถูก จะต้องไม่บังคับอารมณ์ คือไม่บังคับลมหายใจเข้าออก ว่าหนักหรือเบายาวหรือสั้นปล่อยลมหายใจตามปกติ เพียงแค่เอาสติสัมปชัญญะมาควบคุมเท่านั้น แต่ว่าการควบคุมแบบนี้ก็เป็นของยากเพราะเราเป็นคนไร้สติสัมปชัญญะมานาน ไม่ว่าลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เราหายใจเข้าหายใจออกมาตั้งแต่เกิด แต่ถ้าว่ากี่วันครั้งล่ะที่เราจะรู้ว่าเราหายใจเข้าและหายใจออก บางทีรับนับเป็นเวลาแรมปีเราไม่เคยคิดถึงลมหายใจเข้าหายใจออกเลย ที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะขาดสติสัมปชัญญะ สติคือนึกไว้ว่าเราจะหายใจเข้าและหายใจออก สัมปชัญญะรู้ตัวว่าเวลานี้เราหายใจเข้าหรือหายใจออก แล้วต่อมาเราก็มาเพิ่มคำว่าพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธ อย่างนี้เพียงเท่านี้เราต้องชนะให้ได้ นี่จะจะใช้เวลาไหนบ้าง <coughs> ก็ขอตอบว่าใช้ได้ทุกเวลาเวลานั่งอยู่ นั่งแบบไหนสบาย ก็นั่งแบบนั้น ไม่จำจะต้องไปนั่งขัดสมาธิตั้งกายให้ตรงอันนี้ไม่ไม่จำเป็น ในเรื่องการตั้งกายให้ตรงมันต้องตรงพอสมควรถ้าตรงมันอารมณ์สบาย ถ้านั่งขัดสมาธิไม่ไหวอยากจะนั่งพับเพียบจะจะนอนเอนกายอยากจะนั่งเก้าอี้ อยากจะนั่งห้อยขาก็เชิญตามสบาย ขอให้มีความรู้สึกไว้เสมอว่าเราฝึกที่จิตเราไม่ได้ฝึกที่กาย เรื่องทางกายอย่าทรมานเกินไปอย่าไรจะมันจะไร้ผล นี่ถ้าเวลาเดินเขาเรียกกันว่าจงกรมอันนี้เป็นของดีมาก เพราะว่าการทรงอารมณ์ด้วยการเดินนี่เป็นการเคลื่อนไหวทางกาย นี่หากว่าเราเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปในห้องของท่านน่ะใช้ได้สบายๆหน้าห้องก็ได้แต่ระมัดระวัง ถ้าใครเขาจะมาเห็นเราเข้าเราต้องเลิกเสียหน้าห้อง ถ้าไปทำให้เขาเห็นมันจะกลายเป็นอวดพระพุทธเจ้าทรงปรับเป็นโทษถือว่าเป็นอุปกิเลสอยู่มาก จงระมัดระวังข้อนี้ไว้ให้มาก เวลาเดินไป ถ้าจะย้อนถามมาว่าเดินแล้วทำยังไง ก็ท่านเดินเอาง่ายๆหายใจเข้าก้าวเท้าไหนหายใจออกก้าวเท้าไหนก็ว่าไป หรือว่าเวลาเดินไปเราจะภาวนาก้าวไปพุทก้าวไปโธอย่างนี้ก็ได้ ถ้าต้องการภาวนา ถ้าไม่ต้องการภาวนาก็ให้รู้นี่ก้าวเท้าซ้ายนี่ก้าวเท้าขวา เดินไปเดินมาอยู่ในห้องของท่านเป็นการจงกรมเท่านั้นพอและเวลาเดินบิณฑบาตเช้าๆ ไปบิณฑบาตนับตั้งแต่เริ่มออกบิณฑบาตจนกระทั่งกลับ ตั้งมโนปณิธานนี้ว่าเราจะทรงอารมณ์แบบนี้ตลอดเวลาถึงไปและกลับจะไม่ยอมไม่ยอมถอนอารมณ์เลย นี่เป็นกิจที่ทำที่ดีที่สุด เป็นการปฏิบัติในแบบฉบับที่ดีที่สุด เพราะว่าเป็นการทรงอารมณ์ได้เป็นปกติ ไม่ช้าความชินเกิดขึ้น อาการทุกอย่างจะเป็นอัตโนมัติหมด เพราะก็หยับเท้าจะออกบิณฑบาตไปสไตล์เข้ามันเลยมันว่าเขามันไปในใจเสร็จ เวลานั่งว่างนิด จิตจะจับอารมณ์ตามที่ต้องการคือลมหายใจเข้าออกและคำว่าพุทโธ นี่สำหรับคำภาวนานี่ก็ขอบอกว่าขอแนะนำบอกว่าไม่จำกัดนะใครจะภาวนาว่ายังไงนะไม่ไม่หวงไม่ห้าม เพราะคำภาวนามีนโยบายอยู่อย่างเดียวคือจูงจิตให้เข้าถึงสมาธิ ฉะนั้นท่านจะภาวนาว่ายังไงก็ได้ให้เป็นไปตามอัธยาศัย แต่อย่าลืมว่าทั้งนั่งก็ดีทั้งนอนก็ดีทั้งยืนก็ดีทั้งเดินก็ดี ทำกิจการงานอยู่ก็ดีจะลืมลมหายใจเข้าออกและพุทโธ ถ้าควบกันไม่ได้ลมหายใจไม่สามารถจะควบได้ก็ใช้คำว่าพุทโธเฉยๆนึกไว้ในใจ แม้จะคุยกับเพื่อนแต่ว่ามีจังหวะว่างนิดหนึ่งเราก็ดึงอารมณ์เข้ามาจับคำว่าพุทโธไว้เป็นปกติ ใหม่ๆก็จะมีอาการฝืนอยู่บ้างเป็นของธรรมดา ถ้าอาการชินปรากฏขึ้นมาวันทั้งวัน คืนทั้งคืน ที่ขณะที่เราตื่นอยู่ อารมณ์เช่นนี้จะจับอยู่เป็นปกติไม่มีอะไรอะไรเคลื่อนไหว จากบิณฑบาตจะออกจากวัดไปจนกว่าจะกลับ คำว่าพุทโธและรู้ลมหายใจเขาออกจะก้องอยู่ในใจตลอดเวลา ถึงเวลากระทบกระทั่งกับเสียงที่เราไม่พึงปรารถนาเป็นเสียงระคายเคืองใจในการก่อน แต่เวลานี้จิตใจเราเข้าถึงองค์สมเด็จพระชินวรอารมณ์ก็สงบสงัด เสียงดีก็สงัด เสียงเลวก็สงัด เสียงที่ถูกใจก็สงัดเสียงที่ไม่ถูกใจก็สงัด ความเหนื่อยเมื่อยล้าการร้อนการหนาวจัดไม่สามารถจะทำใจของเราโยกโครงได้ ถ้าจะถามว่าวิธีแบบนี้ทำกี่วันจึงจะได้ ผมขอตอบเลยว่าสิบห้าวัน เป็นอย่างเร็วที่สุด นี่เราพูดกันจริงจังๆเอานักปฏิบัติที่ดี ถ้าอารมณ์อย่างนี้ทรงตัวความวุ่นวายของท่านผู้นั้นจะไม่มีเลยในหมู่คณะ จะไม่มีการท่านลงตัวว่าฉันดีกว่าเขาฉันเลวกว่าเขาฉันเสมอเขา จะไม่มีเพราะจะเป็นคนระมัดระวังอยู่ในคำภาวนาและลมหายใจเขาออกและจะเอาอะไรไปอวดเขา นี่รู้ไว้ด้วยว่าแค่คำว่าพุทโธและลมหายใจเขาออกสามารถทรงได้ถึงฌานสี่ สำหรับวันนี้มองดูเวลาก็สมควรแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ นี่ขอท่านนักปฏิบัติทั้งหลายจงปฏิบัติตามอัธยาศัยที่ท่านจะพึงทำจะนั่งหรือจะนอนหรือจะเดินหรือจะเดินจะยืนหรือเดินก็ได้ สำหรับการแนะนำแบบนี้เวลากำหนดเวลาเลิกไม่มีให้เป็นไปตามอัธยาศัยของท่าน และสำหรับวันนี้ก็ขอยุติคำแนะนำไว้แต่เพียงเท่านี้หวังว่าท่านทั้งหลาย คงจะพากันรักษากำลังใจตามแบบฉบับของสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างดี จะไม่ปล่อยให้อารมณ์ความชั่วเท่าที่เคยปฏิบัติมาแล้วนี้เป็นเจ้าหัวใจต่อไป ต่อจากนี้ไปขอทุกท่านก็ตั้งใจทรงอารมณ์ตามอัธยาศัย และสามารถทรงสติสัมปชัญญะควบคุมกำลังใจทำภาวนาไว้ให้ได้ ตามที่ท่านต้องการสวัสดี